เรื่องนี้ไปดูใหญ่ปะทะใหญ่ ใหญ่สุดทั้งคู่ซะด้วย
สวัสดีค่ะ ฉันถาวรเมตตา เจ้าของช้างพายดาวมงคล ใส่ชุดไดโนเสาร์เล่นกับน้อง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เฮ้ยทำอะไรยังไงเนี่ย
เอาเติมลมเติมลมใส่ไดโนเสาร์
อ๋อนี่เป็นเจ้าของช้างครับแกได้ชุดไดโนเสาร์มา
เอาไดโนเสาร์ ดูว่าหมู่ดาวจะจะกลัวไหม
เลยจะสูบลมหลอกช้างช้างมันจะตกใจหรือมันจะมีปฏิกิริยายังไงเออน่าสนใจครับ <laughs> สนุกสนานกันใหญ่เลย แล้วพอแกสูบลมเสร็จครับเอาเอาคลานคลานเอาเอาเอาช้างเนี่ยถึงกับขาสุดคลานตามหน้าตาเฉยเลยดูดิ <laughs> เออเอาเอ้ย
ลงลงลง
โอ้หมาเหมืองงอะ แล้วพอแกเอียงช้างก็เอียงตาม
เราต้องคลานตามบรรพบุรุษเรา ไดโนเสาร์คลานเราก็คลานตาม ตามไปตามไป
ลงขั้นเขาอีกเป็นสามตัว ลง
โอ้ยเอียงเอียงเอียง
ลง
ก็ขำอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ลง โอ้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์คลาน
ไม่รู้ว่าช้างมันงงหรือว่าช้างมันเล่นครับแต่ไม่ว่าช้างจะงงหรือว่าจะไม่งงแต่คนถ่ายเนี่ยฮาแน่นอนฮาจริงๆ
ลง ลง
ก็ฮาจริงๆนะสิ
ดูซ้ำอีกกี่ที
ยิ่งที่ยิ่งฮา
เอาหาได้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ใส่ชุดไดโนเสาร์เล่นกับน้อง น้องเล่น สุขสันต์เฮฮาปาร์ตี้ได้กับคน
นี่เล่นกันถึงบรรพบุรุษเลยนะ มนุษย์ ช้างกล่าว
ขอขอบคุณคุณถาวรเมตตาจังหวัดสุรินทร์เรื่องใส่ชุดไดโนเสาร์หลอกช้าง